ครับ วันนี้เฮามาเยียะนะฮะ ถั่วผัดพริกแกงนะฮะ ราดข้าวนะครับผม วันก่อนเกยลงรูปแล้วมีคนบอกขอสูตรนะครับ อ่ะ วันนี้จัดหื้อเลยนะครับผม ก่อนอื่นก็เอาพริกแกงเผ็ดนะครับ ไปผัดในน้ำมันนะครับ ผมใจ๊เกือบจ๊อนนะ แล้วก็อยากหื้อมันหอมนะ ผมก็ใจ๊อันโหระพานะ โหระพาไอ้หน่อ กับใบมะกรูดลงไปผัดตวยนะครับ แล้วก็วันนี้มีกะทิแล้วนะครับเนอะ กะทิมันเหลือจากการทำข้าวซอยวันนั้น <laughs> ผัดกะทิหื้อแตกมันเนี่ยนะครับ น่า สีสันน่ากิ๋นครับนะ แต่ผมว่านะ ผัดไปผัดมามันสีใค่แห้งไปหน่อยนะ เติมกะทิแหมสักหน่อยเต๊อะ <laughs> นะ หื้อน้ำมันมันนักๆ หน่อยเนี่ยฮะ ก็ครับ แล้วผมจะใส่เต้าเจี้ยวสักหน้อยนึ่งนะครับ เต้าเจี้ยวโดนน้ำมันแล้วมันจะหอมนะครับ เวลาผัดนะฮะ หลังจากนั้นใส่ลูกจิ๊นฮะ ใส่เข้าไปแบบ เพราะว่าจะได้ดี <laughs> ชิบหาย มาเอาหน้าไว้ก่อนเนาะ นะฮะ เนี่ยกิ๋นคนเดียวใส่เต็มตี้ไปเลยนะฮะ บ่ต้องยิบต้องยอม ใส่ตี้ใหญ่ๆ ไปเลย หลังจากนั้นก็เติมน้ำลงไปหน้อยนึ่งนะครับผม แล้วก็ปรุงรสครับ ซอสเห็ดหอมนะครับผม แล้วก็ผงปรุงรสเจนะครับ นะ ใส่ผักลงไปครับ นี่ก็คือถั่วฝักยาว แครอท แล้วก็บะแขว้งนะ หรือว่ามะเขือพวงนี่นะครับ มักอันใดก็ใส่ บ่มักอันใดก็บ่ต้องใส่นะครับ จะว่าบ่มักถั่วบ่ใส่ถั่ว อันก็ไปเซาะเยียะกิ๋นอย่างอื่นเนี่ย บ่ต้องมากิ๋นถั่วผัดพริกแกงนะครับ เอาผัดใก้จะสุกแล้วใส่น้ำตาลนะ ใส่สุดท้ายเลยนะฮะ น้ำตาลบ่อั้นมันจะฮัด แต่ถ้าใผชอบกรอบๆ ก็ใส่ตั้งแต่แรกเลยก็ได้นะครับ อ่ะ ผัดไปผัดมาหื้อน้ำตาลมันละลาย หลังจากนั้นก็ใส่โหระพานะฮะ แล้วก็ใบมะกรูดลงไป อันนี้ปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากนั้นก็ตักนะฮะ ใส่จานฮะ วันนี้เตรียมข้าวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนไปว่าลืมอัดตอนตักครับ เอามาตอนประดับยศกันแล้วกันนะฮะ เป๋นไงครับ น่ากิ๋นครับ จะใดก็ฝากติดตามเพจแซ่หลงอาหารเจ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจในติ๊กต็อกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ